กราบสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้านาทุกท่านกันด้วยครับผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะซึ่งวันนี้ผมก็มากับเพื่อนไผ่นะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะ เพื่อนไผ่นะก็ชวนผมนะให้มาหาหน่อไม้นะแม่สั่งใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> สั่ง
ใช่ครับก็ ผมเนี่ยก็อยากจะมาเก็บหน่อไม้ก็ ไม่เคยเก็บเลยนะก็นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ผมนะได้มาเก็บหน่อไม้นะพี่ โอเคพี่ถ้าจะเจอหรือไม่เจอยังไงก็ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ติดตามให้กันด้วยนะไว้เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับ ก็พี่นะผมเนี่ยก็จะถือกล้องนั้นแล้วก็ เพื่อนไผ่นะหาไปด้วยนะเพราะว่าภารกิจนี้ก็คือ มาช่วยแม่ไผ่นะ ก็จะมาประกอบอาหารนะ มาช่วยกันเก็บนะ พอมีไหมไผ่
ยังไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอนะ ลองแยกกันหาดูนะ
ไปมันแยก
เรามาดูฝั่งหนึ่งกันดูไหมไผ่
ได้
ไปดูฝั่งหนึ่งกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็ มีคนเก็บหน่อไม้ไปด้วยไปเยอะด้วยนะใช่ไหมไผ่
ใช่
เลยแบบลำบากกับการหานิดนึงนะ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ
ใช่ครับ โหฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ห้วยนะพี่ เป็นริมน้ำลำธารนะสวยมากนะลานะ แล้วก็ผมก็เคยพาพี่ๆมาดูแล้วตรงนี้นะ มีไม้ไผ่วะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันจะไม่มีนะ
ไม่ใช่จะโดน คนมาเก็บไปหมดแล้วหรอ
เป็นไปได้นะ น่าจะมีคนเนี่ยมาหาเก็บไปแล้วหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราก็ลองเดินมุ่งหน้าไปดูนะไพ่นะ
ใช่
อาจจะเจอนะ เฮ้ยพี่เดี๋ยวเรานะไป เจออะไรที่ไหนด้านหน้านะพี่ แล้วไพ่
มัน Lek
ฮะ
เจอแล้วเนี่ยเจอเนี่ย
เอาเจอแล้วเหรอ
ใช่
โหข้างทางนะเนี่ย
เนี่ย
ไหน
หน่อเล็กด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ไหน
เนี่ยมีอยู่หน่อเดียวเนี่ย หน่อกระติ๊ดเดียว
ได้นะ พี่ว่าได้หรือเปล่าครับหน่อแค่เนี้ย ผมขอดูนะ เออเนาะ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
หน่อเล็กไปนะ
แล้วก็ อันนี้ก็มีอยู่อันนี้ก็อันเล็ก
ไหนไพ่
อันเล็กกระติ๊ดเดียว
จริงครับพี่ หน่อเนี่ยยังเล็กอยู่เลยนะ ไผ่ว่าเด็ดได้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูไหม หรือว่าจะรอให้มันโตกันเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะรอให้มันโตนี่นะเพราะว่า
มันเล็กเกินนะ
ใช่ครับมันเล็กเกินไปนะ
เอาไปก็ทำอาหารใช่
เปลืองนะเปลือ งทรัพยากรธรรมชาตินะ
ใช่เนี่ยมีกำลังขึ้นลายหน่ออยู่นะ
ใช่กำลังขึ้นแล้วนี่
นี่
โอ้โหอะไรกระจุกมาก ถ้าขึ้นเนี่ยก็มาเก็บได้นะพี่
ใช่
มาให้เดี๋ยวเรานะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของป่าดีกว่านะ
มา ดู
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเรานะก็จะมา ดูอีกฝั่งนะของป่าเฮ้ย
ผม เฮ้ยเหมือนเจอนะพี่
ได้นะนอนเนี้ย
เฮ้ยหน่อใหญ่อยู่นะอันนี้
ได้นะ
ได้อยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ย เจอแล้วนอนนึงเดี๋ยวเราไปดู
ไปนี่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 
นี่ อุ้ยมีคนมาเก็บไปด้วยนะนี่
นี่นี่นี่ นี่พี่
เนี่ยนะเห็นรอยไม้ไผ่น่ะ
เนี่ยรอยโดนตัดขุดไป
ใช่นะ โอ้ขึ้นมาหลายอันมากนะ
โอ้
เนื้อยังเก็บไม่ค่อยได้เลยนะแต่ดอกหน่อเนี่ยได้แน่นอน
ใช่แต่น่าจะได้
นี่ไผ่เนี่ยโอ้โห ได้นอนเลยเนี่ย
นี่เต็มเลยนี่ แต่เสียดายนะยังโตไม่เต็มที่
น่าจะได้แค่อันเดียวนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเราเด็ดกันเลยนะพี่เก็บไปก่อนอันหนึ่งนะ
ได้ไหม เฮ้ยนี่
นี่พี่โห สวยมากนะ กลิ่นนะคือหอมมากนะ จริงๆนะไม่แน่ใจเขาใช้มีดหักหรืออะไรกันแน่นะ แต่ผมเคยเห็น พวก คนในหมู่บ้านนะเขาก็หักเอาเลยนะที่เคยมาป่าเขานะเคยไหมไพ่ใครเจอไหม
ใช่ครับ เคยเจอแม่เคยเจอแม่อยู่แม่
เขา แม่หักไปเลยใช่ไหม
ใช่หักเลย
แล้วก็แกะใช่ไหม
ใช่
มาแกะกันเลยพี่ จะไปดูว่ามันยังโตพอที่จะกินได้หรือยังนะ แต่ก็มีเนื้อแล้วนะใช่ไหมไผ่
ใช่
มีเนื้อไผ่นะ
<laughs>
<laughs> เพื่อนผมนะก็ชื่อไผ่นะ ก็มาหาหน่อไม้นะ แกะยังไงอะ แต่ก็แกะไม่ค่อยเป็นนะ อย่าบอกนะว่าที่พวกผมเด็ดมันเนี่ยมันยัง กินไม่ได้นะ
อี ได้อยู่แหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกินได้ กำลังกินได้เลยพี่อ่อนๆนี้นี่คืออร่อยมากเลยนะ นี่
อืม
อ่อนๆอย่างนี้เลยพี่อร่อยมาก บอกผมเด็ดยอดอ่อนเกินไปหรือเปล่านะ แน่ใจกันนะพี่ อ่อน
น่าจะใช้ได้อยู่แหละมั้งเพื่อน Lek
กินได้ไหม
น่าจะได้อยู่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
หรือว่าพวกเราเนี่ยเด็ด
อันนั้นน่าจะถึงโคนรากมันแล้วมั้งเพื่อน Lek
ลองดู อ๋อนี่น่าจะเป็นโคล่านะจะไปเด็ดดีกว่า
นี่เจออีกอันหนึ่งด้วย
ไหนไพ่
นี่แต่นี้ก็ยังโตไม่เต็มที่เหมือนกันนะ
เล็กอยู่เลยนะ
หน่อใช่
บี้นะ
บีเลย
นี่ไผ่น่าจะกินได้อยู่กินได้ยังไง
เอ้ยได้อยู่แหละเพื่อน
ได้หน่อยหนึ่งนะอ่อนๆนี้คือแบบ
Lek ใช่เอาไปต้มกินนะ
เคี้ยวใช่ จริงๆนี่ไผ่เนี่ยเขาต้มกันก่อนใช่ไหมไผ่
ใช่ต้มก่อน
ไผ่แกะใช่ไหม
ใช่หรือว่าไอ้แกะก่อนมั้ง
แกะก่อนต้มก่อนแกะนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะแกะก่อน
ไม่
ค่อยไปต้ม
โอ้นี่มีเนื้อด้านในฮะ
นี่
หลายชั้นมากนะว่าไปนะ
แบบนี้ก็
แต่ก็อ่อนๆก็คือมันก็เริ่มกินแล้วเราก็ค่อยตัดไปนะ
ใช่
พอแกะอีกนิดหน่อยนะคือกลิ่นไผ่ตอนนั้นนะคือหอมมากนะ นี่
ได้ไหมพี่
มันนอนเล็กๆนะแต่ก็พอทำกับข้าวได้นะ
ใช่
พี่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปต่อไปกันเลยนะ ตรงนี้น่ะไผ่เยอะไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
พี่เจอกันไหมครับ
โอ้เจอไผ่นะเจอหน่อไม้นะ
เจอหน่อไม้แล้ว จะเจอใครไม่รู้นะพี่
เฮ้ยไผ่ใครอะ
ไหนเพื่อนเล็ก
รู้จักไหมรู้จักไหมไผ่
ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเป็นใครนะมั้ง ใครอะใครมานั่งทำอะไรแถวนี้เนี่ย
คนในหมู่บ้านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่เจอไหม
ไผ่เคยเจอไหม
ไม่เคยเลยนะ ใครก็ไม่รู้นะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครครับเนี่ย มาทำอะไรครับ
มาอะไรในป่าคนเดียวครับ
ระวังนะเพื่อน Lek อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มาก
ไม่ใช่
ยังไม่แน่ใจนะว่าเขา จะเป็นมิตรหรือเปล่า
โห ดูยัง นุ่มๆอยู่เลยนะ
ใช่พี่
รุ่นเราแล้วก็ น่าจะเป็นรุ่นน้องผมหน่อยนะ สวัสดีครับพี่ เราเรียกพี่ไปก่อนนะเพื่อเขาอยู่เยอะกว่าผมนะ
ใช่
สวัสดีครับ
มาทำอะไรในป่าครับเนี่ย
ไม่พูดไม่จาเลยนะ
เงียบเลยนะ
ให้พอจะทักทายเขาได้ไหม
น่าจะได้อยู่แล้วนะ
เราทักทาย
คว้า คว้า
เรื่องอะไร
เฮ้ยเขาตอบมานะพี่เขาน่าจะฟังใครไม่รู้เรื่องนะ
เราไม่ถึงกับเรียกนะ
ใช่พี่
โอ้ เขาเรียกเอง ยืมหมอนั่นแหละอยู่นะ
อืม
ยืมหมอนั่นแหละ
เดี๋ยวเพื่อจะดูตาละ
อ๋อ
หาเก็บผักนะเขาว่านะ
ใช่
ยุงก็เยอะนะชิจุงอ่ะ
อืม
อยู่ตอนหลังเขาเต็มไหมเดี๋ยวผมขอไปปัดให้เขาก่อนนะ
โอ้โหยุงกัดเต็มเลยนะเต็มหลังเลยนะพี่
ปัดเขาเต็มเลย จุงไอ้ชา
อ๋อ
ยุงเต็มหลังเขาเลยนะ เอานะครับ ยุงเต็มหลังเขาเลย
อยู่ในเส้นอยู่เท่าไหร่
มากนะ ฮะ
อยู่ในเส้นมันอยู่เท่าไหร่
อยู่ยังเขาอยู่
บัวบอง
ยังเขาเวอร์บ้าง
อืม
ยังเขาเอาเนื้อมีอยู่สู่พ่อเงี้ย
อืม
เขาเดี๋ยวพายแปลพี่ FC ฟังนะ ว่าผมพูดไปว่าอะไรบ้างนะเมื่อกี้นะ ไผ่พอจะเป็น
เพื่อนเล็กก็ได้บอกว่า มาหาหน่อไม้นะพี่ๆแบบ
ครับ
ผมพาเพื่อนเล็กมาหาหน่อไม้ไปทำกับข้าวกินครับ ครับผม
อ๋ออายุหนึ่งย่อเข้าชะดู
อืม
เพื่อนเล็กก็ถามเขาว่า เขามาหาผักหรือเปล่าเขาบอกใช่ครับ
นะ พอพออยู่ตรงเจ้า
อืม
นี่ครับ
นี่คืออะไรพี่ มันสัตว์ดาวเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ปะอายุไซโก้นั่นแหละ
อืม
อายุไซโก้นั่นแหละ
รู้เลย
ฮะ
ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะพี่ๆว่าผักนี้มันคือผักอะไรนะ
ดูเลย
มันคือผักอะไรเหรอเพื่อนเล็ก
อะไรนะ
ไม่เคยแบบ
ไม่เคยได้ยินเลยนะ
ใช่ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ดูเลย ปะกูปะกูเกิลนั่นแหละ
อืม
ปะกูเกิลนั่นแหละ
ยูเพอ
รู้เลย
อืม
อืมเขาบอก
มันกินยังไงอะครับ
แล้วอ้องอยู่
กินกินได้เหรอเนี่ย
อ้องซีละ
เขาบอกให้ลองกินดูนะพี่ๆไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
หากินดูนะ ไหนลองเกี๊ยวดูนะเพราะผมเนี่ยไม่เคยกินนะ น้อยเธอยังเคยอ้องเนี่ย
อ่า
อ้องใส่สิ
เป็น
อ๋อใส่เสีย
อ๋อ
อืม
อ๋อกินนะ
กินกินดิบไม่ได้นะพี่
เอาเดี๋ยวลองช่วยฉันดูอายุเนาะมันเคยอ้องอ่ะ
ก็อะไร
บัวบองนะ
อืม
มัว
เหนื่อยอ่ะ
มัวมัวมัว
ฮะ
มัว
นี่เพื่อนเลยก็ได้ให้หน่อไม้เข้าไปนะพี่
ให้เขาไปนะเพราะว่าน่าจะ
ผม
น้องไม่มีอ่ะ
อืม
เอามามีได้เด้อกูยาว
อ๋อ
เออ
เขายังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่ๆ
อ๋อ ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่
จงเออ
โอ้ตรงนี้ยุงเยอะมากเลยนะ
ไป เราไปเดินห้าหน่อไม้กันดีกว่าไปไหม
คนละ
เลีย
ไปเลี้ยงเข้าวัวบ้อง
เบอร์บัง
แล้วก็แล
ลีใจมาเดี๋ยวเลี้ยงเข้า
อืมรีบ
ไป
ลีลีลี
เดี๋ยวพา
ลีมา
เข้าไปหาหน่อไม้ดีกว่านะเขาจะได้ไม่ต้องโดนยุงทนโดนยุงก่อนนะ
ใช่พี่เพราะตรงนี้ยุงเยอะมากเลยนะ
เขาบอกผมว่าเมื่อเขานะท้อนะเขาท้อมาเขาหาเก็บผักไม่ได้เลยนะ
ใช่
เชื่อเขาหาเก็บผักผมดีกว่า ตอนนี้นะเหมือนผมนะจะ หันมาค่อย
คันคันมาก
พี่เชื่อนี่ นี่ลองเข้าอุ้ย พี่ดอกนี่นะคุณนะไอ้ยังเคยเด้อ
เออ
ใส่ได้นะดอกมันนะเป็นสีแดงๆครับเพราะผมจำไม่ผิดนะขึ้นสวยมากนะ นี่เราไปหาเก็บ
มา
หน่อไม้กันนะแล้วก็ช่วยชายคนนี้นะเมื่อกี้ก็พวกข้อนะ
ใช่ครับ
อืม
หาให้เขานะ
ไม่รู้ว่าจะเจอหน่อไม้หรือเปล่านะพี่ๆ เจอก็เจอแต่แบบยังไม่โตเลย
มันไม่โตเลยนะ
ใช่ ยังโตไม่เต็มที่
ช่องเดือเขาจ้าหรือ มีพวก
นี่
มีรีเบอร์
เออ
นี่ มีอย่างนี้
จะซาไรเด้อ
ใส่เด้ย
อืม
พ่อมีเซอร์อะไรนะควายนะ
น่าแหละ
เจ้าน้องมีเซอร์ควายด้วยนะ
เรือเนี่ย
ลีขว้าลีไข่เอ้ยอะไรเงี้ย
น้องเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยเคยมีพี่น้องนะแต่ว่าพี่น้องของเขาเนี่ยหายตัวไปนะ
ใช่พี่
แล้วก็มีพ่อแม่นะน้องเขาบอกโดนจับตัวไปนะเขาเรียกน้องนะนาซาใช้ไอ้อะไร
อ๋อ
หืม
นาซาใช้ไอ้อะไร
แล้วใช่
น้องเขาอายุ13นะพี่
แล้วใช่หูใน
อืม
น้องอายุ13นะพี่ เดินไปเดินมามันไม่ค่อยมีอะไรให้นะ
ไม่ โอ้โห ไม่ค่อย
ก็แลบ่บ้อง
ไม่เจอเลยนะ
ได้มา
เจอแต่ข้างบนนั้นนะแต่เสียดายมากเลยนะพี่ๆแบบ หน่อไม้เนี่ย ไม่โตเลยโตยังไม่เต็มที่เลยนะ
ใช่พี่
ไม่เจออะไรเลย
เพราะ
อืม
เนี่ยเคยเด้ออ่ะเนี่ยว่าบ้องเนาะ
เออ
พี่เราไปเดินดูข้างหน้าต่อดีกว่า
ไป
ตอนนี้คือแบบ ไม่เจอเลยนะ
นี่พี่เพื่อน Lek เจออีกแล้วนะแต่เล็กอ่ะมันไม่ใหญ่อ่ะเนี่ย
ไหน
เจอแต่อันแบบเนี้ย
ไม่กล้าเด็ดแล้วด้วยนะตอนนี้คือแบบผมไปโดนคนมันนะ
คนมันคันนะพี่ๆนะลืมบอกไปเหมือนกัน
คัน
คนหน่อไม้มันโดนแล้วมันคันอ่ะ
ไม่ไผ่
เอ้ย
เฮ้ย
น้องเขาหายไปไหนอ่ะเพื่อน Lek
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
เอ้า
เฮ้ยหายไวเกิน
เอ้า
เฮ้ย
คว้า คว้า
ไปแห่งนะ
แปลกมากเลยนะอยู่
น้องเพิ่งจะ ใช่นะ เมื่อกี้เนี่ยน้องเพิ่งจะเล่าเรื่องของน้องไปให้ฟัง
ใช่
แม่นะ
อยู่ก็หายไปเลยนะ
น้องพูดว่าครอบครัวน้องข้อหานะแล้วก็พัน น้องหายตัวไปเลยนะ
โอ้โหแปลกมากเลยนะพี่ๆแล้วน้องเขาหายไปได้ยังไงเนี่ย ไม่เจอตัวเลยหายแบบหายวับไปเลยนะแบบดูหน่อไม้แป๊บเดียวเองอะ
ลองขึ้นไปดูไหม
ลองดูไหมไป
ขึ้นไปดูไป น้องอาจจะวิ่งขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า กลัวว่าน้องจะได้รับอันตรายนะ
ใช่พี่ เพราะน้องก็ยัง แบบ
ไม่โตนะ
ใช้
ว่า น้องไปไหนเนาะ
ไม่เจอใครเลยนะ
ว่า เจอไหมไพ่
ไม่เจอเลย
ที่ไหนของน้องอ่ะ
หายไปแล้วนะพี่
ไปเราไปเดินดูข้างหน้าป่ะ
ไป
ผมข้างนี้ก็บ้างหรอ พ่อ
ขั้ว เดลีโคแล
หัวเด้ย
ขั้วเด้ย น้องหายตัวไปเลยนะ
หายไปเลยนะ
แล้วน้องเขาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ตอนนี้นะผมก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วนะอันนี้คือผมโดนขนของ
หน่อไม้นะพี่
หน่อไม้ทิ่มไปหมดแล้วนะ
ครับ คันมากเลยนะ
แล้วขอดูร่างขอเป็นไงบ้าง
ดู
แดงไหม
แดงแดงนะ นี้ ตรงเนี้ย
ดีพี่ ก็พี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากคนละ1ไลค์1แชร์นะ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตามหาน้องนะผมไม่รู้นะน้องจะไปไหนกันแน่นะ
ครับผม
คลิปนี้คงไม่ได้ผักเลยพี่คือตอนนี้ตุ่มน้ำขึ้นนะยุง
กลับบ้านก่อนดีกว่ายุงก็เยอะด้วย
ใช่ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามให้กันนะ
ครับผม
ไว้เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอโทษนะครับที่หาผักให้ไม่ได้นะแล้วก็ปล่อยน้องเขาหายไปแล้วคลิปหน้าผมจะมาตามหาน้องครับพี่
ผม
ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมการติดตามนะครับผมขอบคุณครับ
ผม